การเมืองยังมีเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญฉบับลงประชามตินะครับซึ่งเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้บอกว่าได้มีการลงนามขอพระราชทานร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชามติแล้วเพื่อจัดตั้งคณะกรรมการชุดพิเศษ 11 ชุดและเตรียมการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญภายใน 30 วันฟังเสียงท่านนายกครับ
ทูลเกล้าถวายไปแล้วว่าขอรับพระราชทานรัฐธรรมนูญมาเพื่อดำเนินการนะครับปรับปรุงแก้ไขนะก็ใช้เวลาประมาณ1 เดือนนะครับแล้วก็ตรงนี้1 เดือนก็ทั้งคณะกรรมการที่จะตั้งมา11ท่านอะไรที่ว่าของเดิมนะ แล้วก็ต้องให้เวลาในอารักษ์ที่เขาเขียนลงสมุดไทยด้วยเพราะมันมีส่วนแก้ไขไงต้องแก้ไขตรงนี้ด้วยตามประเพณีจารีตก็ไม่เกินเดือนนะ
ซึ่งเมื่อวานนี้อาจารย์มีชัย ฤชุพันธุ์นะครับในฐานะประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญก็เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกฤษฎีกาชุดพิเศษนัดแรกแล้วซึ่งก็มีคุณพรเพชรวิชิตชลชัยคุณวิษณุเครืองามและคุณบวรศักดิ์อุวรรณโณร่วมเป็นกรรมการด้วยซึ่งคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะครับก็บอกว่าการแก้ไขครั้งนี้ถือว่าเป็นไปตามข้อสังเกตพระราชทานยืนยันว่าไม่มีการแก้ไขในเรื่องการเมืองหรือเพื่อเป็นการยืดระยะเวลาใดๆการแก้ไขครั้งนี้โดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่เกิน7 วันจากนั้นพนักงานอารักษ์ก็จะจานหมึกแก้ไขในสมุดไทยใหม่อีก10 วันจึงจะเสร็จเรียบร้อยครับ